เมื่อคืนน่ะ เรารู้คำทำนายทั้งหมดแล้วนะ เขาบอกว่าเราจะตายตอนที่ถึงวันเกิดของตัวเอง แล้วมันก็ อีก7 วันแล้ว
เรารู้ตัวหรือเปล่า ว่าเรื่องมันวุ่นวายกว่าเดิมเนี่ยก็เพราะวิน
ฮะ
ก็บอกแล้วใช่ไหม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามอ่ะ ห้ามเปิดประตูเด็ดขาด
แล้วเราเปิดเองที่ไหน เมื่อคืนน่ะ อยู่ดีๆมันก็มีคนปีนมาที่ระเบียง เสียงดังเอะอะโวยวายจะขอเปิดประตูให้ได้ พอมันเสียงดังใช่ไหมอาม่าเขาก็เลยขอไขประตูเข้ามาดูความเรียบร้อย แล้วเราเปิดเองตอนไหน
แล้วทำไมไม่หาข้ออ้าง
แล้วทำไมจะไม่หา เราพยายามแล้ว
ช่างมันเถอะ เราคงต้องหาทางซ่อนวินจากมันอีกสักพักหนึ่งอะ
ขอโทษนะ
เออ วินพูดถึงคำทำนายใช่ปะ วินบอกว่า อีก7 วันจะเป็นวันเกิดของวิน งั้นก็แปลว่า มันเป็นวันตายของวินด้วยใช่ไหม
ประโยคสุดท้ายเขาบอกว่า พออายุครบ 28 เราจะต้องตายอย่างทรมานด้วยน้ำมือของเจ้ากรรมนายเวร
วิน ฟังเรานะ เราปลอบใจใครไม่ค่อยเก่ง แต่ว่า ตอนนี้เรามีชะตากรรมร่วมกัน เพราะฉะนั้น เราจะไม่ปล่อยให้วินตายเด็ดขาด เรามาแก้ไขเรื่องนี้ให้มันถูกต้องกัน โอเคไหม?